สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ใน Minecraft ใน mod ของ Dragon Fight กันต่อ ตอนนี้เราก็จะรีวิวให้หมดกันเลยนะ เริ่มจากชุดเกราะที่ทำมาจากเกล็ดมังกรกันก่อน ซึ่งใน mod นี้นะคะ เราก็จะสามารถเอาเกล็ดมังกรที่มันหล่นเนี่ย เอามา craft เป็นชุดเกราะแล้วก็อาวุธได้ค่ะ แล้วก็สูตร craft ของชุดเกราะมังกรกับอาวุธของมังกรเนี่ย ก็จะเป็นการ craft เหมือนกับชุดเกราะกับอาวุธที่เรา craft ตามปกติในเกม Minecraft เลยนะ แต่ว่าเกล็ดของมังกรเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่สายพันธุ์นะคะ นี่ก็จะมีเยอะแยะให้เราเลือกเลยนะ ว่าเราต้องการมังกรแบบไหนสไตล์ไหน แล้วก็ชุดเกราะแนวมังกรแบบไหนนะ นี่ก็จะเป็นพวกอาวุธค่ะ อาวุธเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปตามเกรดของมังกร เดี๋ยวเรามาดูชุดแรกกันเลยดีกว่า ชุดนี้หน้าตาเหมือนซอมบี้เลย
ว้าวดูชุดสิมีเท่ๆทั้งนั้นเลย
ชุดนี้ทำจากเกล็ดมังกรซอมบี้นะ เอามา craft เป็นชุดเกราะแล้วก็อาวุธ
อ้าวเฮ้ย
อาวุธก็จะเป็นค้อน hammer
อยู่ดีก็กลายเป็นซอมบี้เฉย
มังกรก็กลายเป็นซอมบี้เนี่ยนะ นี่เขาบอกว่าฟันทีนี่ติดพิษเลยนะ ดูดิ ติดทั้งเราติดทั้งมันเลย
อาจี
<laughs> เพราะว่าเราโดนมันกัดอีกทีนึง <laughs> เราไม่ได้กันพิษ
นึกว่าเราจะกันพิษซะอีกนะ
แต่ว่าถ้าเราฟันม็อบหรือว่า player ก็จะติดพิษเหมือนกัน ซึ่งชุดเกราะแต่ละชุดเนี่ย buff มันก็จะให้ไม่เหมือนกันนะ แล้วก็อาวุธที่ craft จากเกล็ดของมังกรเนี่ย มันก็จะมี attack ที่แบบว่าไม่เท่ากันด้วย เดี๋ยวเราก็จะเลือกมาแค่บางชุดละกันที่เราสนใจนะ เพราะว่ามันมีเยอะมากกันแหละ อย่างเช่นชุด Cobra Dragon
เฮ้ยกลายเป็นงูเห่าไปแล้วบักบัก
ชุดของเขาก็จะมีกระบังอยู่ข้างหลังเลยนะ คล้ายๆกับแม่เบี้ยของงูเนาะ อุ้ยฟันเราติดพิษไอ้นี้ใช้ได้อยู่นะฟันสองสามทีจนก็ตายเลย ถือว่าเป็นชุดที่โหดอีกชุดนึงเลยแหละ
ว่าแต่ว่าทำไมเป็นงูถึงติดพิษได้ล่ะเนี่ย
อ๋อ มันไม่ได้กันพิษไง <laughs> แล้วก็ชุดต่อไปค่ะ ชุดนี้ก็น่าสนใจ ออกโทนสีดำนะ นี่ชุดนี้ก็สวย เดี๋ยวเราจะลองถอดชุดเก่าแล้วก็ใส่ชุดใหม่ดูแดร็กคูล่าหรือว่าดราคูล่า <laughs> น้องน่าจะเป็นญาติกับแดร็กคูล่าเนี่ยดูดิ
ว้าวชุดนี้ก็เท่นะโอ้โหหล่อระเบิดเลย
มีเขาสองเขาอยู่บนหัวนะ มันเกี่ยวอะไรกับแดร็กคูล่าเนี่ย ไม่น่าจะเหมือนแดร็กคูล่า อ๋อ มันเป็นค้างคาว มันน่าจะเป็นมังกรผสมกับค้างคาวประมาณเนี้ย
โอ้โหตีแล้วติดไฟด้วย
ใช่แล้ว ตัวนี้ฟ้าละติดไฟ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ จะเป็นชุดของ Elf Dragon ค่ะ เป็นชุดมังกร dragon elf นะ เดี๋ยวเราจะลองใส่ดูตีดูดิ ชุดมันเหมือนแบบว่าพวกธาตุพืชเลยเนาะ มันออกโทนสีเขียวๆ แล้วก็เหมือนจะมีกระโปรงอยู่ด้านหลังเลยนะ
อ้าวเฮ้ยไม่เจอกันแป๊บเดียวกลายเป็นดอกไม้ไปเฉยเลยดูดิบนหัวการกระบาลมีดอกไม้งอกด้วย
เป็นชุดคลุม เป็นเอลไง เป็นเอลมันก็จะออกโทนสีเขียวๆแบบเนี้ยเหมือนดอกไม้อะข้างหลังมันจะเป็นชุดคลุมด้วยนะ แต่ว่ามันให้ความสามารถในการขุดเร็วค่ะ ก็แบบไม่ค่อยถึกสักเท่าไหร่นะ แล้วก็ไม่ถนัดเรื่องสู้ แล้วจะแบบว่าฟันตีไม่แรง แต่ว่าจะไปช่วยเรื่องขุดของเรามากกว่า เดี๋ยวเรามาดูชุดต่อไปกันดีกว่า นี่ชุดนี้ก็สวย เนี่ยชุดเนี้ยน่าลองมากเลย มันเป็นชุดสีม่วงทั้งชุด เป็น Night Stalker อ๋อ เป็นมังกรสีม่วง มาในเวลากลางคืน เดี๋ยวลองใส่ดิ เผื่อจะมี Night Vision
โอ้โหมันจะหล่อเกินเพื่อนแล้วเนี่ย
นี่ไง มันให้ buff night vision จริงๆด้วย โอ้ดูหมวกของมันดิ โอ้ยหมวกเกราะมันเป็นหัวมังกรมาเลยนะ ลองฟันดูนี่ตัวนี้ก็ฟันแล้วก็ติดพิษเหมือนกัน เหมือนจะติดพิษอืดๆนะ ว้าวใช้ได้ใช้ได้ เพราะว่าดาบมันบวกเจ็ด attack เลยเนาะ แล้วตัวต่อไปเอาเป็นชุดเกราะสีน้ำเงินนี่ก็สวยดีนะจำไม่ได้ว่าเป็นมังกรอะไร แต่ว่ามันเหมือนกับอืมเหมือนนกฟีนิกซ์เลยนะ แต่ว่ามันออกโทนสีน้ำเงิน ดูดิ อ๋อ มันเป็นชุดนกไดโนเสาร์ นี่มันมีคล้ายๆกับผ้าคลุมหน้าด้วยนะ
ว้าวยังกับพ่อมดแน่
ข้างหลังมีปีกน้อยนิด <laughs> แต่ทำไมชุดของเราสวยแบบว่าไม่สู้คุณชาวบ้านเนี่ย คุณชาวบ้านแรกที่เขาเลี้ยงมังกรน่ะ ชุดของเขาสวยกว่าของเราอีกนะ อ๋อ ถ้าเราได้ชุดที่มีปีกมังกรอย่างนั้นก็จะสวยมากกันแหละ แต่หลักๆชุดเกราะของเราเนี่ยก็จะไม่ได้มีปีกนะ ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ครีบอะเนาะ นี่เลยชุดนี้ก็จะเป็น Rex Dragon
อ้าวเฮ้ย
ไดโนเสาร์ T-Rex Dragon
ไดโนเสาร์ก็มามาได้ไงเนี่ย
เป็นการผสมผสานระหว่าง dragon มังกรกับไดโนเสาร์ T-Rex แล้วก็ใช้คอนเล็กซ์เนี่ยเป็นอาวุธ แล้วก็มันก็จะมีความถึกมีเกราะป้องกัน
ถึกจริงดิไหนลองดีเอาไปเยอะๆเลย
อันนี้ถึกอันนี้ถึกโดนธนูแล้วไม่เป็นไรเลยไปลองฟันกลับคืนดิโอ้ตีแรงตีแรงใช้ได้ใช้ได้ attack เยอะอยู่ ถือว่าไม่โกงเกินไปนะ แล้วด้านหลังมันก็จะมีชุดให้เราเลือกอีกเอาชุดไหนดีนะ ชุดสีชมพูนี้ก็เหมาะกับผู้หญิงนะลองดูดิอ๋อ มันเป็นชุดของซากุระ dragon ทำจากดอกซากุระเหรอ เจ้ามังกรกับดอกซากุระเนี่ยเขารวมร่างกัน ออกมาเป็นเกล็ดมังกรซากุระ
นี่ถ้าไม่บอกนึกว่าอัศวินจีนนะเนี่ย
โอ้มาเหมือนญี่ปุ่นเลย
ชุดเกราะยังกับชุดจีนเลย
เหมือนชุดญี่ปุ่นมากกว่านะ เหมือนชุดกิโมโนอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่ามันเพิ่มหัวใจให้เราเห็นเป้า เพิ่มหัวใจมาตั้งหลายดวงให้เราน่ะ ก็ถือว่าดีนะ แล้วก็ชุดต่อไปเป็นเหมือนชุดสายฟ้าเลยนะ ซึ่งมันก็สวยมากเลยล่ะแต่เราลองใส่ดิ อ๋อ มันเป็นนี่เลย Storm Boss
โอ้โหอะไรนะอ้อมเสาล่อฟ้าเหรอ <laughs> เบลเลอร์
น่าจะเป็นมังกรพายุละมั้ง โอ้ ดูเขาของเขาเป็นเขาสีทองคู่นี่นะ ลองใช้ดาบฟันดิ เฮ้ย ดาบฟันออกมาเป็นฟ้าผ่า มี buff ฟ้าผ่า แล้วก็ชุดเกราะเนี่ยจะกันไฟได้โอ้สุดยอด อันนี้ถือว่าแรงดีนะ เพราะว่ามีฟ้าผ่า แต่ว่าต้องระวังเพื่อนโดน damage ไปด้วยนะ แต่ว่าถือว่าดีเลยล่ะ เพราะว่ามันกันไฟได้
โหดเกิน
เหมาะแก่การไป Nether
อย่างกับมังกรพ่นไฟเองเลย
แล้วก็นี่เป็นชุดออกโทนสีฟ้าฟ้าไม่รู้ชุดของอะไร ไม่น่าจะใช้น้ำแข็งหรอกมั้งแต่เราลองใส่ดูกัน ตัวนี้มันน่าจะเป็นแบบคล้ายๆกับอืมสายลมหรือเปล่าเนี่ย มังกรลมปะเราลองใส่แล้วนะ โอ้ดูดิอุ้ยหัวมันเปลี่ยนไปเลยนะ ผมมันแบบว่าโผล่ออกมาเลยแต่ลองฟันดิ อ๋อ นี่ไงมันให้ buff ใต้น้ำกับเรา เฮ้ยมันคือแบบมังกรที่อยู่ในน้ำหรอ
ว่าจะถามอยู่พอดีเลยอากาศร้อนเหรอทำไมต้องไปสู้กันข้างใต้น้ำด้วยเนี่ย
มังกรธาตุน้ำหรอ มันไม่ใช่แบบว่าพวกมังกรลมหรอ แล้วก็อีกอันนึงมันเหมือนชุดเอสกิโมเลยนะมันจะต้องเป็นมังกรหิมะแน่ๆเลยนี่ไงใช่จริงๆด้วยเป็น dragon snow นะเป็นชุดเกราะ Snow Face Dragon
ตายแล้วอ้าวผิดเทศกาลแล้วนี่หน้าร้อนนะร้อนไม่พอโอ้โหใส่ชุดแล้วขนลุกเลย
ร้อนตับแตกเลยบอกไว้ก่อนเลย
ต้องไปเล่นสงกรานต์สักหน่อยแล้ว
โอ้ สงกรานต์ก็เอาไม่อยู่ต้องเปิดแอร์นะมันร้อนเกินไป ซึ่งเวลาฟันเนี่ยมันก็จะติดอืดนะสถานะแบบว่าชะงักกันนะเหมือน stun อะไรโดนน้ำแข็งแช่แข็งอะไรอย่างเงี้ยโอเคต่อไปนะคะเราก็จะมารีวิวมังกรตัวที่เหลือค่ะแล้วก็จะมาฟักไข่มังกรกันซึ่งมันก็จะเหลืออีกประมาณเจ็ดสายพันธุ์ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นทีริวิงเอ็กน่าจะเป็นมังกรโลมาเปล่าอ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะอ๋อนี่ไงเหมือนมังกรโลมาจริงๆด้วย
ดูดิที่ไข่เขามีปีกด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะลองฟักน้องออกมานะอ๋อน้องกินลาพิษเป็นอาหาร
โอ้ยตัวไหนเดียวน่ารักจุงอ๋อหอตัวเบลเลอร์เลย
ตัวใหญ่มากเลยนะ
แล้วพี่เคนจะเอาเข้าบ้านยังไงเนี่ย
แต่มังกรมันก็ต้องตัวใหญ่แบบนี้ล่ะถ้ามังกรตัวเล็กมันก็ไม่ใช่มังกรของแท้ดินี่เดี๋ยวเราจะต้องใส่อานให้น้องก่อนเหมือนเดิมเลยมาดูซิว่าน้องมีพลังยิงยังไง มาเลยพี่เคน sample ให้ดูเลยอ๋อน้องยิงเป็นฟองน้ำเนี่ยไงมันยิงเป็นฟองอากาศออกมา
นี่เนี่ยปูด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 ร้อนใช่ไหมนี่เอาน้ำไปกินเลยปูด
โอ้ยอย่างนี้ติดจมน้ำไหมเนี่ย
สุขสันต์วันสงกรานต์ปูด
เดี๋ยวกันอย่าเพิ่งยังไม่มีเวลาไปเล่นเลย
เย็นเจี๊ยบ
อยากเล่นสงกรานต์กันนะโอ้ดูดิอานุภาพการยิงของมันโอ้ยิงออกมาเป็นลูกฟองน้ำเลยนะดูดิเป็นฟองอากาศเลยอะเวลาบินเนี่ยปีกสยายมากเลยนะโอ้ยเท่มากเลยตัวนี้ความจริงมันก็สวยทุกตัวเลยนะเหมาะกับการเก็บเป็นคอลเลกชัน
แต่ตัวนี้เอฟเฟกต์สวย
ใช่แล้วชอบตัวที่มันยิงฟองน้ำได้นะมันแปลกดีเนาะเดี๋ยวเราจะลองยิงกับเจ้าพวกครับแต่ว่า damage มันเบาเบาเบามากเลยล่ะยิงหลายทีกว่าจะตุยนะบางทีก็ยิงไม่โดนค่อนข้างจะเล็งยากนิดนึงนั่นละอย่างนั้นนั่นละลูกยิงมาเลยลูกยิงมาเลยแต่แต่มันไม่ช่วยกัดนะเนี่ยมันแบบว่าต้องสั่งให้เรายิงอย่างเดียวโอเคเดี๋ยวให้น้องไว้พักกันนะเพราะว่ามันยังเหลืออีกหลายตัวแหละ
วันนี้แหละคือวันที่เราจะมาเปิดฝามังกร
ใช่คราวที่แล้วมันยังไม่ได้ฟาร์มอีกเหรอ
เยอะเกิน
คราวที่แล้วมีตั้งหลายตัวนะ <laughs> แล้วก็ตัวต่อไปค่ะจะเป็น Warden Egg ค่ะก็จะเป็น Warden ผสมผสานกับ dragon ออกมาเป็น Warden Dragon
ฮะ
เฮ้ยสีเหมือน Warden เลยอ่ะ
ชื่อมันคุ้นๆนะ
เฮ้ยเดี๋ยวดูดิโอ้ เฮ้ยมันเหมือน Warden จริงๆอะเนี่ย
จริงด้วยดูดิตาบอดด้วยมันไม่มีลูกตาน่ะ
หน้าตามันเป็น Warden เลยนะ
อย่างนี้จะบินชนต้นไม้ไหมเนี่ย
เฮ้ยมันสวยดีนะเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนสัตว์เลี้ยงของ Warden เลยนะโอ้โห แต่ว่ามันไม่ได้แบบว่ายิงเป็นคลื่นโซน่ามานะมันยิงเป็นควันพิษออกมา
นี่เนี่ยเอาไปกินเลยปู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 
ทำไมหัวทิ่มแบบนั้นนะ
น้องคงหิวนะ น้องอยากกินแกะ
ไม่ใช่ละอันนั้นเป็นที่คนบังคับเราแต่เขาลองบินดูมั่งดีกว่าโอ้ดูดิเฮ้ยมันเท่มากเลยนะตัวเนี้ยให้ความรู้สึกเหมือนกับว่านั่งขี่วอร์เดนมีปีกเลยนะดูดิ
เฮ้ยไปด้วยดิ
เฮ้ยมันเท่มันเท่พี่เคนเขาขอตัวนี้เฮ้ยตัวนี้จะเป็นตัวประจำตัวของเขา
ไม่ได้หรอกพี่เคนยึดเรา
เฮ้ยมีตั้งหลายตัวมาแล้วมาตัวเดียวกันเฮ้ยเดี๋ยวลองยิงดิ
ถ้าจะอยากได้ตัวนี้นะต้องยิงให้ตายกันนะ
ฮัลโหลเอ้ยมันไม่ยิงเป็นคลื่นเสียงอะถ้ามันยิงเป็นคลื่นเสียงแล้วมันจะแบบว่า damage แบบอานุภาพร้ายแรงมากเลยนะจะเป็นเจ้าแห่งมังกรเลยนะปกติมังกรน่ะมันจะยิงเป็นไฟใช่ปะหรือว่ายิงเป็นสายฟ้าหรือว่ายิงเป็นพิษแต่อันเนี้ยถ้าแบบว่าอัปเกรดเป็นแบบว่ายิงเป็นคลื่นเสียงอะโอ้มันจะโหดมากเลยนะต่อไปค่ะจะเป็น zombie egg หรือว่า zombie dragon ไหนดูหน้าตาของมันก่อนดิ
เฮ้ยซอมบี้ก็มา
เฮ้ยหน้าตาเป็นซอมบี้จริงๆอะเนี่ยเหมือนชุดเกราะที่เราใส่เมื่อกี้เลย
เขียวอื้อเลย โอ้โหดูปีกน้อนดิแหวงเชียว
เฮ้ยมังกรก็กลายเป็นซอมบี้ได้นะดูร่างซอมบี้ดิ
ถ้าจะเป็นซอมบี้อ่ะต้องแหวงแหวงแบบนี้ใช่ไหม
สงสัยว่าจะพ่นพิษได้นะซอมบี้นะลองยิงดินั่นไงพ่นเป็นลูกพิษออกมานะลูกไฟพิษอะไรประมาณเนี้ยยิงโดนแล้วก็จะติดพิษนะ
นี่นะปูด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 เอาขวัญไปกินเลยสีเขียวสวย
บินหัวทิ่มอีกอะไหนดูดิโอ้โหดูดิเหลือแต่กระดูก <laughs> เนื้อเน่าหมดแล้วแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Phoenix Egg ค่ะนี่เลยไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเหมือนนกไดโนเสาร์เลยนะ
ๆไหนดูดีนกฟีนิกซ์เหรอ
ไม่ใช่นกฟีนิกซ์หรอกมั้งมันเป็นตัวสีน้ำเงินน่ะไม่ใช่ตัวสีแดงซะหน่อยไปดูกันดิถ้าเวลาโตหน้าตาจะเป็นยังไง
อ๋อหอไม่น่าโตแล้วเมื่อกี้ก็น่ารักดีออก
เหมือนนกฟีนิกซ์เหรอคะว่ามันเหมือนไดโนเสาร์มากกว่านะเหมือนนกทอราโนดอนอะไรประมาณเนี้ย
แต่ถ้าทางนั้นน่ายั่วมากเลยดูสินี่พ่นเลยพ่นเยอะ
เพราะมันเป็นคล้ายๆกับไอควันสีขาวๆอ่ะเฮ้ยหรือว่าต้องเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า โอ้ดูดิตัวเล็กนะตัวบางแต่ว่าปีกของน้องบินไวอยู่นี่ดูท่าโจมตีซะก่อนโถ่เท่มากเลยตัวนี้
ๆเท่ดีอิจฉาพี่เคนดีได้ขี่ด้วย
เดี๋ยวให้น้องนั่งก่อนไม่เป็นไรให้พักก่อนลายน้องยังเหมือนไดโนเสาร์เลยต่อไปจะเป็น Stormbolt Dragon ค่ะตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวพายุหรือเปล่าอ่ะหรือเป็นตัวสายฟ้าอุ้ยน่ารักอ่ะตัวเนี้ยมันเป็นลายขอบท้องด้วยนะ
อุ้ย ตัวนี้สวยโอ้โหแสบตาจุงเบย
ตัวนี้ขาวเหมือนจะเป็นพวกแบบว่าก๊อตอะไรประมาณเนี้ย
ว้าวเท่เวอร์
ดูปีกของน้องกับหางของน้องดิ
ถ้าอย่างนั้นพี่เคนเลือกตัวนี้ดีกว่าตัวอื่นเอาไปให้หมดเลยนะ
ตัวนี้เหมือนสายฟ้าเลยนะแต่ว่าพ่นออกมาเนี่ยเป็นไอสีทองสีเหลืองนะ
เหมือนมันจะพ่นดวงอาทิตย์ออกมาด้วยนะดูสิโอ้โหระเบิดตุ้มเลย
อ่ะตัวนี้ก็คือเรามีดาบสายฟ้าของน้องนะอ๋อเกรดของน้องแบบโอเคเลยนะตัวเนี้ยอ๋อหัวทิ่มหัวทิ่มหัวทิ่มอีกละแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Tigress Egg ค่ะหรือว่าเสือผสมกับ dragon นะเอ้ยเสือผสมกับมังกรได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยเป็นเสือก็มา ดูปีกสิ
อย่าบอกนะว่าน้องเป็นเสือติดปีกอะ
ปีกมีลายผ้ากรอนด้วย
โอ้โหลายพาดกรมาเลยอุ้ยมันคือเสือติดปีก
แหม ขอกินหน่อยอยากกินเนื้อจะกินเนื้อหมูย่าง
น้องคือเสือโคร่ง
อ้าว ไม่ได้กินหมูย่างแล้วกินไดโนเสาร์ย่างแทน
น้องยิงออกมาเป็นไฟนะเหมือนสัตว์ในเทพนิยายอะเปล่าอ่ะ
โอ้แต่มันเล็งยากมากนะเล็งยังไงไม่ให้โดนพวกเราเนี่ย
แล้วก็ตัวต่อไปค่ะจะเป็น Solar Dragon Egg ค่ะ
โอ้โหแค่ชื่อก็เป็นพระอาทิตย์แล้ว
นี่ตัวนี้ทองทั้งตัว
ท้องทองทองจุงเบย
เหลืองอลามมาเลยแล้วดูหางน้องดิเฮ้ยหางน้องเป็นสายฟ้าเลยอ่ะหรือว่าตัวนี้เป็นสายฟ้า
ว้าว ปีกตัวนี้สวยจังเนี่ยลองพ่นเน่
อ้าวแต่ว่าพ่นออกมาเป็นแบบไฟเหรอ
น่าดิ
น้องเป็นมังกรพระอาทิตย์เป็นเหมือนโซลาร์เซลล์อะไรประมาณนี้แสงอาทิตย์อ่ะ
อ๋อมันก็เลยพ่นเป็นไฟความร้อนใช่ไหมเฮ้ยมังกรตัวนี้
ใช่
in trend นะเนี่ยมังกรพลังงาน อี วี อ่ะเติมพลังงานไฟฟ้านะ
ดูหัวของน้องดิเหมือนพระอาทิตย์เลยนะวิเขาบอกว่าตัวเนี้ยเหมือน God Sun เลยนะนี่เท่มากเลยดูลายหางก็รู้แล้วว่าเท่ <laughs> ก็โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็รีวิว mod ของ Dragon Fight ไว้แค่นี้ก่อนนะถ้าชอบมังกรแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย